วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับที่สุดแห่งยนตรกรรมหรูระดับตำนานจากญี่ปุ่น นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Century รุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจด ทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสาร และแน่นอนว่าราคาจำหน่ายก็น่าสนใจไม่น้อย Century ถือเป็นรุ่นที่แสดงถึงศักดิ์ศรีสูงสุดของแบรนด์โตโยต้าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความหรูหรา ความเงียบสงบและความประณีตในทุกมิติเรียกได้ว่าเป็นที่สุดของรถซีดานที่ผลิตในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบห้า Toyota Century ยังคงรักษาเอกลักษณ์การออกแบบที่สง่างามแต่ผสานความทันสมัยได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ได้รับการแกะสลักรายละเอียดอ่อน ผสมผสานกับไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ใหม่ที่มีเส้นไฟ Daytime Running Light เรียงตัวอย่างประณีตเพิ่มความรู้สึกสง่างามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าเรียบหอรูมีเส้นสายที่เฉียบคมแต่ไม่ดุดันจนเกินไป เสริมด้วยตราสัญลักษณ์นกฟีนิกซ์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Century ที่สื่อถึงความเป็นอมตะและความสูงส่ง ด้านข้างของตัวรถเน้นความเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังผ่านเส้นสายตัวถังที่โค้งมนอย่างประณีต เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์พิเศษเฉพาะ Century ซึ่งผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันในทุกรายละเอียด กระจกมองข้างและมือจับประตูตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม รับกับเส้นสายตัวถังได้อย่างลงตัว ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ด้านหน้า ไฟท้ายเลดแนวนอนที่เน้นเส้นสายความกว้างของตัวรถ บ่งบอกถึงความมั่นคงและความสง่างามในทุกมุมมอง สำหรับขุมพลัง สองพันยี่สิบห้า Toyota Century เปลี่ยนมาใช้ระบบไฮบริดแบบ Plug-in Plug-in Hybrid เป็นครั้งแรกเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางรักษาสิ่งแวดล้อม ตัวเครื่องยนต์หลักเป็นแบบ วี แปด ความจุ ห้าจุดศูนย์ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Multi-Stage Hybrid และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ด้วยเทคโนโลยีนี้ Century ใหม่จึงสามารถเร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบสงบเหนือระดับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้อย่างทันใจ โดยเฉพาะในช่วงเร่งแซงหรือขับขี่ทางไกล แถมยังมีโหมดขับขี่ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความเงียบสงบและประหยัดพลังงาน ระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ ถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลเป็นพิเศษ แม้จะขับผ่านพื้นถนนที่ขรุขระก็ตาม ช่วงล่างยังช่วยรักษาสมดุลตัวถังให้มั่นคงในทุกความเร็ว ลดแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ห้องโดยสารได้อย่างยอดเยี่ยม พวงมาลัยไฟฟ้าของ Century มีน้ำหนักเบาในความเร็วต่ำเพื่อความคล่องตัว และหนักแน่นขึ้นในความเร็วสูงเพื่อความมั่นคง ทำให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างแม่นยำ มั่นใจและสะดวกสบายในทุกสภาพการขับขี่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราจะได้สัมผัสกับโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความหรูหราและความประณีต ห้องโดยสารของ Century ออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังได้รับประสบการณ์ระดับ First Class เบาะหลังเป็นแบบ Executive Seat ที่สามารถปรับเอนได้ด้วยไฟฟ้ามีฟังก์ชันนวดตัวพร้อมที่วางเท้าและโต๊ะทำงานขนาดเล็กที่พับเก็บได้ วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้หนังแท้เกรดสูงสุด ผสมผสานกับงานไม้แท้ที่ผ่านกระบวนการขัดเงาอย่างพิถีพิถันทุกแผ่น คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment ล่าสุด เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างราบรื่นระบบเครื่องเสียงสุดหรูจากแบรนด์ชั้นนำ มอบคุณภาพเสียงระดับโรงละครเคลื่อนที่ ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ Century ยังติดตั้งม่านบังแดดไฟฟ้าทุกบาน ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอีกสี่โซน และซันรูฟขนาดใหญ่ที่สามารถปรับความทึบแสงได้ด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความรู้สึกโอ่อ่าและเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัย Century ใหม่จัดเต็มมาทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ขับขี่ พูดถึงราคากันบ้างสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Century ในตลาดญี่ปุ่นมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเยนหรือราวๆ หกจุดสาม ล้านบาทไทยและเมื่อรวมค่าขนส่งและภาษีนำเข้า หากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาจะสูงขึ้นเป็นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งเพิ่มเติมของแต่ละคัน ราคานี้อาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพงานฝีมือและความ Exclusive ที่ได้จาก Century แล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะรถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและความภูมิใจในระดับสูงสุด สำหรับใครที่ต้องการรถหรูที่มีความแตกต่าง ไม่เหมือนใครและต้องการความเงียบสงบในการเดินทาง Century คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการนั่งโดยสารอย่างสะดวกสบาย หรือขับขี่ด้วยตนเองอย่างมีระดับ Century สามารถมอบประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากรถยนต์ทั่วไปอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือรีวิว สองพันยี่สิบห้า Toyota Century จากเราวันนี้หากคุณชื่นชอบรีวิวรถหรูแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Week ของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ